ครับ สวัสดีครับผม พบกันกับ Channel แมงแปะRiders นะครับผม ก็วันนี้พอดี อ่า ตั้งแต่ปีใหม่แล้ว ที่ล้างรถวันก่อนนะนะ แล้วเปินทีนี้ มันจะมีอาการคือไฟเนี้ย ไฟเครื่องตัวเนี้ย มันติดค้างไม่ดับเวลาเรา เวลาเราบิดกุญแจปกติแล้ว บิดกุญแจแล้วมันจะไล่ไฟใช่ไหม แล้วก็ อ่า ไฟตัวเนี้ยมันต้องดับ เวลาเราสตาร์ทเครื่อง แต่ทีนี้มันไม่ดับ มันค้างมา แล้วก็ <coughs> ไม่รู้เกิดจากอะไร ก็เลย อ่า เข้าไปอ่านในคู่มือแล้วก็ กดโค้ดดู กดโค้ดดู ไฟนี้นะ เนี่ย ไฟเครื่องเนี่ย วิธีกดโค้ดก็โดยการ กดปุ่มดำสองปุ่มเนี้ย ปุ่มดำสองปุ่มเนี้ย กดพร้อมกันนะ กดพร้อมกัน อ่ะ ไปโดนอะไรอีกทีนี้ อ๋อ สงสัย ใส่ระดับเครื่องก่อน โอเค มันไล่ แล้วก็กดโค้ดดูในการกดปุ่มสองปุ่มเนี้ย กดปุ่มนี้นะ ปุ่มดำกับปุ่มนี้ กดค้างไว้ นี่ มันจะขึ้นโค้ดว่า สามสามหกเจ็ด เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เนี่ย ขึ้น สามสามหกเจ็ด ก็เดี๋ยวต้องเอารถไปเข้าศูนย์ดู ว่ามันเกิดจากอาการอะไรนะครับ ก็ไปเข้าศูนย์ใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละ เนี่ย สามสามหกเจ็ด ไม่ต้องไปดูนะ น้ำมันกระพริบแล้ว โค้ด สามสามหกเจ็ด วิธีกดก็ปุ่มสองปุ่มนี้กดพร้อมกันนะ กดพร้อมกัน โอเค เราไปเข้าศูนย์กันเลยดีกว่า ไปดูว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็ไปถามสาเหตุช่างด้วย เออ จากช่าง โอเค เนี่ยมันค้างไม่ยอมดับ ปกติเราสตาร์ทเครื่องต้องดับ ปกติ เอ บี เอส เนี่ย ถ้าเราออกไปแล้วขับรถไปสัก อ่า ความเร็วที่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันก็ดับ แต่ตอนนี้มันไม่ดับ เอ้ย ไฟ เอ บี เอส มันดับ แต่ไฟเนี้ยไม่ดับ โอเค ไปถามช่างกัน เข้าศูนย์ ครับก็ไปตรงศูนย์โมเบียสตรงนี้แหละศรีนครินทร์เนี่ย ใกล้บ้าน ก็พอดีเมื่อวานโทรไปจองคิวไปแล้ว นัดไว้เก้าโมงครึ่งนี่ก็เลยมาแล้ว อาการนี้คิดว่าน่าจะอยู่ในประกันนะ คิดว่าอยู่ประกันก็ มันเป็นแค่อาการ ขึ้นโค้ดเตือนเฉยๆ เหมือนเซ็นเซอร์อะไรมันเพี้ยนสักอย่าง ถึงแล้วโมเบียสศรีนครินทร์ ก็มาถึงศูนย์แล้วเดี๋ยวเข้าไปบอกเขา ว่า เราไปโทร นัดคิวไว้แล้ว ครับผมนี่รถอยู่นี่แล้ว ก็มาถึงก็บอกว่าอาการ โค้ดสามสามหกจุดเนี่ยมันก็แค่เกิดจาก ล้างรถแล้วน้ำอาจจะเข้าไปในท่อ แล้วทำให้เซ็นเซอร์มันเพี้ยน น้องก็บอกว่า ลบโค้ดก็หายลองลบโค้ดดูก่อน ลบโค้ดก็คืออาจจะต่อคอมอะไรอย่างนะนะ แต่ลบโค้ดแล้วน่าจะหายแล้วอยู่ในประกันลบโค้ดฟรี ถ้าท่อเดิมก็ฟรี แล้วก็แต่ถ้าคนเปลี่ยนท่อมาอาจจะจ่ายค่าลบโค้ดผมไม่แน่ใจไม่ได้ถามราคา แต่โดยของเรามันอยู่ในประกันก็ลบโค้ดฟรี ก็เขาบอกว่าลองลบโค้ดดูก่อนแล้วถ้าหาย ก็จบแต่ถ้าลบโค้ดแล้วไฟไม่หาย ก็ต้องไล่ดูว่ามันเกิด พอดีมาแล้วก็เลยล้างโซ่กับตั้งโซ่ไปเลยเนี่ย ก็ ไม่ได้ตั้งโซ่มาหลายพันโลแล้วสองพันโลแล้วมั้งสองสามพันโลไม่ได้ตั้งโซ่ ก็เลยตั้งโซ่ซะหน่อย โอเคเดี๋ยวมาดูว่าหายไหมนะรถอยู่ไหน กำลังล้างโซ่อยู่ โอเคเจอกัน ดูว่า หายไหม ก็สรุปว่า วันนี้ อันนี้ลองลบโค้ดแล้ว มันไม่หาย ก็เลยต้องทำเคลม เขาเรียกว่าตัวอะไรวะตัววัดออกซิเจน เป็นตัววัดค่าเซนเซอร์ออกซิเจนอะไรทุกอย่าง ก็ต้องทำเคลมไปที่คาวา ต้องกลับมาอีกทีหนึ่งรออะไร เนี่ยมันไม่หาย นี่ ปกติมันต้องหาย กดแล้วก็ยังขึ้น เมื่อกี้ก็ลบไปให้ ตั้ง ลบโค้ดให้แล้วแล้วมันไม่หาย กดอีกที ตอนนี้ขึ้นหกเจ็ดเฉยๆละสามสามไม่ขึ้นละ ขึ้นหกเจ็ดเฉยๆละสามสามไม่ขึ้น ก็รอเคลมนี่ไปตัวนี้ โอเคงั้นก็ ไม่มีอะไรก็กลับกันก็รอเขาโทรตาม ว่าอะไรมาแล้ว โอเคแค่นี้ก่อนไว้เจอกันวันมาทำเคลม วันที่ของใหม่มาเอ้ยของ อะไรมาแล้วกัน
ก็เอารถกลับก่อนได้ขับขี่ได้ ก็บอกอาการนี้ไฟโชว์เนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรกับเครื่องเท่าไหร่ แต่อาจจะทำให้กินน้ำมันนิดหน่อย ก็ขับขี่ได้ปกติ เมื่อกี้ก็เลย ไป ไหนๆก็มาแล้วก็เลยล้างโซ่ตั้งโซ่ไปโดนไปสองร้อยกว่าบาทเหมือนกัน ตั้งโซ่นี่หกสิบสี่บาทล้างโซ่นี่ร้อยหกสิบกว่าบาทเหมือนกัน ก็รวมแล้วเป็นสองร้อยยี่สิบห้าบาท อันนี้เราสั่งเพิ่มไม่เป็นไร อาการนี้เคลมฟรี เคลมฟรี ก็รถอยู่ในประกัน เมื่อกี้ถามแล้วว่าถ้านอกประกันก็อาจจะเสียมีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่าย แต่มันลบโค้ดได้ไม่หายอ่ะก็บอกมันลบแล้วไม่หาย แต่โค้ดสามสามหายไปนะ มันเหลือแต่โค้ดหกเจ็ด ก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาใหม่ว่าถ้าฟรีก็ไม่เป็นไร อะไรที่ฟรีเราไม่ซีเรียส <laughs> ถ้าเสียตังค์จะซีเรียส โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมา วันที่ อะไรมาแล้วกัน หิวแล้วหาอะไรกินหน่อย โอเคเจอกันวันอ่าที่อะไรมาแล้วกัน วันนี้จะพาไปแก้อาการเนี่ยฮะ อาการไฟค้างเนี่ยตั้งแต่วันก่อนที่ผม อ่าถ่ายไว้ใช่ไหมแล้วทีนี้ แล้วทีนี้ไปเคลมไปแก้โค้ดหรือลบโค้ดแล้วมันไม่ผ่านหรือว่าไม่ทำมันไม่มันไม่หาย ก็เลยทำเรื่องเคลมเป็นก็เรียกว่าตัววัดออกซิเจนนะตัวเนี้ยไอตัวไฟค้างเนี่ยอาการ error อาการ error code หกสิบหกเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นตัว อ่าเป็นตัววัดค่าออกซิเจนมันเพี้ยนหรือมันมันมัน error หรือมันเสียมั้ง ก็เลย ไปทำเคลมไปแล้ววันก่อน คลิปที่ถ่ายไว้วันก่อนวันที่ไปอ่ะวันนี้วัน วันนี้วันไปแก้แล้วก็คือเคลมได้แล้วเคลมผ่านแล้ว ก็เลย เคลมไว้ตั้งแต่ สักเดือนกว่าๆแล้วล่ะเดือนกว่าๆแล้วพอดี อาการนี้มันขับขี่ก็ไม่มีผลอะไรกับรถ ก็เลยไม่ซีเรียสว่าเรื่องความเร็วเท่าไหร่ เออไม่ซีเรียสเรื่องว่ามันจะเคลมช้าเคลมอะไรเท่าไหร่ถ้าเคลมผ่านก็โอเคแต่วันนี้เคลมผ่านแล้วเขาโทรมาวันก่อนให้ไปเปลี่ยนได้แล้วก็เลย วันนี้ก็เลยหยุดก็เลยไป <coughs> จะไปเปลี่ยน หรือว่าไปแก้นั่นเองนะครับไปแก้อาการไฟค้างเนี่ยไฟค้าง ก็ <coughs> วิธีแก้ก็บอกไว้แล้วเมื่อต้นคลิปนะครับ เออวิธีกดดูโค้ดมันอะวิธีกดดูโค้ด ก็บอกให้แล้วเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ต้นคลิปคือวันที่ผมไปวันนี้มันมาอีกวันหนึ่งละอีก ที่ผมมาทำวันนี้จะไปแก้อีกวันหนึ่งละ ก็เดี๋ยวไปดูว่าตัวเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไงถ้าเขาให้ดูนะถ้าเขาให้ให้อะไรกลับบ้านได้นะ แต่ไม่แน่ใจเพราะเราเป็นการเคลมของคาวาเขาเองไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรกลับบ้านไหม ก็เราจะได้เห็นตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ว่ามันหน้าตายังไง เดี๋ยวไปดูว่าแก้แล้วมันจะหายไหมไฟค้างตัวนี้ โอเคเดี๋ยวไปกันตรงแยกเออตรงศูนย์ศรีนครินทร์โบเมียนนี่เอง แล้วก็ติดไอ้นี่มาด้วย ติดน้ำมันเบรก ว่าจะให้เขาไล่น้ำมันเบรก ครับ ก็ถึงแล้วศูนย์โอ บี เอส เนี่ย โอเค ถึงแล้ว ก็เดี๋ยว โอเค ถึงแล้ว เดี๋ยวถึงแล้ว โอเค
ครับเนี่ยไอตัว ตัวเซนเซอร์ที่ว่านะ นึกออกแล้วตัวนี้ที่มันอยู่ตรงตรงปลายท่ออ่ะเอ้ยมันอยู่ตรงคอท่อดิ ไอที่เราโดนกันประจำอ่ะ อ่าเนี่ยตัวเนี้ย มันปาดมันเปลี่ยนทั้งเส้นนะ มันจะอยู่ตรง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 คอท่อ แถวแถวเครื่องแถวแถว แถวแถวตรง ตรงไหนวะ เออตรงตรงกลางตรงส่วนตรงตรงกลางท่ออะแต่ไม่ถึงปลายท่อแถวแถว แถวแถว เบรกหลังอ่ะเนี่ยตัวนี้จำได้แล้ว อืม หน้าตาแบบนี้ข้างใน เซนเซอร์นี่เหมือนโดนน้ำโดนความชื้น แต่มันก็จะฟ้อง error เป็นเส้นขึ้นมาอย่างนี้อ่าโอเค โอเคให้ฟรีตัวนี้ถ้าหมดประกัน สามพัน กว่าบาท ได้ข่าวมานะ สามพัน กว่าบาทโอเค เนี่ยครับตัวที่เปลี่ยนมาคือเซนเซอร์ตัวเนี้ย เป็นเซนเซอร์วัดออกซิเจนตัวนี้ มันจะไล่สายมา แถวๆนี้ ไล่สายข้างในทางนี้ ก็ตัวนี้แหละเวลาล้างรถก็ระวังหน่อยแค่นั้นเอง อืม แค่นั้น โอเคถ้านอกประกันก็ สามพัน กว่าบาท โอเคไปกันเรียบร้อย อืมหืมหืม แล้วก็เมื่อกี้ เพิ่ม เพิ่มล้างโซ่กับตั้งโซ่ไป โอเคโซ่เอี่ยมขึ้นหน่อย อืม โอเค กลับกัน อืมหืมหืมหืม อืม โอเคเอาใหม่นะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ โอเค ปกติเราบิดกุญแจใช่ไหม ไฟฟ้อง นี่ถึงนี่ แล้วเราสตาร์ท โอเคมันต้องดับหมด แต่ไฟ เอ บี เอส มันจะต้องขับไปเกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะดับให้ นี่นะ โอเคหายแล้วไฟค่อยว่ากันถ้าเป็นอีก
กลับกันนะผม โอเค จริงแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์นะฮะ เปลี่ยนฟรี เคลมฟรี เริ่มเยอะ เออ